I love you I love you จัดรายการสนุกนะคะ พูดคุยหัวเราะไปประมาณนี้เนาะแต่ว่าไม่ให้กินข้าวนะคะ ทำเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าโบกมือลานะ <laughs> สวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะจากน้องคิวนะคะกอดกอดจากน้องอ้อยขอบคุณค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะจาก I love you นะคะ I love you สวัสดีค่ะจากป้าอ่อนนะคะ สวัสดีน้องบีสวัสดีค่ะพี่พี่ พี่ยายบุญคนสวย สวัสดีค่ะโอ้ชื่นใจจังพี่ยายบุญมาชมนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ยายบุญจ๋า ยายบุญคนสวยสวัสดีค่ะจากหันษานะคะ สวัสดีทุกท่านรอบบ้านนะคะ ขอทักรวมนะคะ จากพี่ยายบุญนะคะ พี่ยายบุญก็เจ็บตานะคะ ทักรวมนะคะ พี่ยายบุญไปหาหมอวันนี้เหรอหรือว่ายังไง อ๋อไม่ถามดีกว่าพี่ยายบุญ <laughs> พี่ยายบุญจะมาพิมพ์อีกนะ เขียนพิมพ์ผิดค่ะอืมเขียนพิมพ์ผิดอ๋อนึกว่าบอกเขียนตานะ ยายบุญสวัสดีจ้าจากพี่สานะคะ สวัสดียายบุญจากน้ำอ้อยนะคะกอดกอดจากน้ำอ้อยขอบคุณค่ะ คุณยายบุญสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะหมาแมวก็อยู่กอดกอดนะคะกำลังทำอาหารเช้าเตรียมให้ลูกค่ะทำอร่อยอร่อยเนาะ คุณคุณซีเคก็ทำอาหารอร่อยนะคะน่าอร่อยน่ากินทุกอย่างนะแล้วจัดจานได้สวยนะ มาดูเอนะวีจัดจานขนาดต้ม <laughs> ขนาดต้มผักยังจัดจานไม่สวยเลยนะ พี่สาสวัสดีค่ะจากหมาแมวนะคะ สวัสดียายบุญที่รักรักนะจุ๊บจุ๊บนี่ยายบุญได้ไปหนึ่งจุ๊บนะคะ I love you สวัสดีค่ะจากหมาแมวเลิฟลี่นะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนยายบุญจากพี่สายทองห้านะคะ น้องเลสวัสดีจ้าจากพี่สายทองค่ะนะคะ พี่วีคนหล่อขอตัวก่อนนะคะ ไปรดน้ำก่อนตามสบายค่ะหันษาขอบคุณนะคะหันษา หมาแมวดีจ้าจากพี่สาอาหารใต้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจากหันษาเนี่ยหันษายกมือสีชมพูเดี๋ยวเพื่อนก็ยกตามนะ เหมือนพี่ยายบุญเมื่อวานนะพี่ไปนั่งฟัง <laughs> ขำนะคะขำพี่จี เห็นเพื่อนเขายกมือ เพื่อนต่างชาติยกเพื่อนต่างชาติหรือใครเนาะยกมือพี่จีก็ยกตามนะ หันมาเห็นก็ยกตามนะ ขอบคุณนะคะสิบเจ็ดล้านดวงตานะคะ วีจะอยู่อีกสักสามสี่นาทีนะคะวีวีจะไม่อยู่นานจะอยู่แค่ สวัสดีค่ะพี่อิงออน จะอยู่แค่สามสิบห้านาทีนะคะ จะลงเนาะ รู้สึกวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสดชื่นนะไม่ค่อยสบายนะ ใจมันเต้นผิดจังหวะ <laughs> ใจสั่นนะคะ พี่สวัสดีน้องวีสวัสดีค่ะพี่อิงออนสวัสดีค่ะ คุณอิงออนสวัสดีค่ะจากพี่สายทองหานะคะสิบเจ็ดล้านดวงตาขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกัน คงไม่มีลมบนนะมีแต่เพื่อนๆพี่ๆนะคะ พี่ๆใจดีมาส่งกำลังใจนะคะ สวัสดีทุกบ้านนะคะจากพี่อิงออนนะคะยิงออนสวัสดีค่ะจาก ป้าออนนะ ป้าออนก็จะพิมพ์ผิดอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ตัววอแหวนเนาะ ป้าออนก็แก้ใหม่ได้นะคะ แก้ใหม่แล้วก็แล้วก็กดแช่ไว้เนาะก็คัดลอก เวลาทักเพื่อนๆมันก็เราก็ไปกดวางนะคะ คุณโสดสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะ สวัสดีคุณสายทองจากยายอิงออนนะคะ เพื่อเป็นการที่ว่าบางคนบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ มันทำได้นะคะ เราเรากดพิมพ์ไปแล้วนะ ถ้าเราจะทักใครแบบสวัสดีอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าเราจะใส่อีโมจิใส่อะไรเราก็กดใส่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็กดแช่ไว้แล้วมันก็จะคัดลอก กดกดคัดลอกนะคะ แล้วก็กด กดคัดลอกแล้วก็กดนะ นี่ก็ลืมนะ พี่นางสวัสดีค่ะพี่นาง เดี๋ยวพี่จะบอกนะคะ บางคนก็ยังไม่รู้เนาะมันจะได้เร็วในการทักทายนะคะ ต้องเอาเครื่องใหม่ทำ <laughs> สวัสดีพี่นาง สวัสดีค่ะ หนาวไหมพี่นาง กดแช่ไว้นะคะ แล้วก็จะคัดลอกทั้งหมดเนาะ เออ เลือกทั้งหมดแล้วก็กดคัดลอกนะคะ เวลาเราพิมพ์ไปหาใครนะคะ เราก็จะทักไปเนาะ พิมพ์ไปหาใครเสร็จเราก็จะกดกดแช่ไว้นะคะ เวลาพิมพ์ไปหาใคร เราคัดลอกไว้แล้วใช่ไหม เวลาพิมพ์ไปหาใครเราก็จะกดวางนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยชื่อของเขาประมาณนี้เนาะ ถ้าใครถ้าใครที่ยังไม่รู้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะ กดคัดลอกเสร็จก็ต่อไปด้วยชื่อของเขา มันจะได้ง่ายเนาะ สะดวกสบายนะคะ หรือเราจะเพิ่มอีโมจิอะไรไปก็ได้เนาะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นสีสันนะ จะได้เร็วนะคะ บางคนก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ บางคนไม่รู้